อ่ะกลับเข้ามาครับสู่สัญญาณถ่ายทอดสดกันตรงนี้ครับกับ Toyota Racing Car Thailand สนามที่ 4 นะครับ ที่พีระเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ครับ ว่าแล้วฮะความมันในรุ่น OK นะครับ 8 รอบสนามด้วยกันครับบอกเลยครับรุ่นนี้ครับ สนับสนุนโดยนิโตะครับ สวัสดีเฮียเกาด้วยนะครับแหมวันนี้เจ้าสำนักมาเองนะฮะเฮียเกานิโตะนะครับ นี่ครับเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่แห่งวงการมอเตอร์สปอร์ตนะที่อยู่เมืองไทยมาอย่างยาวนานนะครับ วันที่ 11 นี่เฮียเกาก็จะจัดงานร่วมกับเก่ง Racing Web นะครับ นะฮะใครว่างลองไปดูฮะ 11 ตุลาคมนี้นะครับ ไปที่โชว์ DC ครับ มีรถสวยๆนะฮะเป็นรถเขาเรียกว่า meeting งาน car club นะครับในทุก gen นะครับ นี่แหละครับผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้ครับทำให้วงการมอเตอร์สปอร์ตเราไปได้อย่างสวยงามนะครับต้องขอบคุณด้วย รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เรียกว่าโอ้โหรุ่นใหญ่เลยฮะมากฝีมือด้วยกันนะครับทั้งหมดที่ดูจากตรงนี้ครับ13 คัน นะครับชื่อตรงนี้นะครับ OK 1 OK 2นะครับ นี่ฮะใครที่เชียร์เมื่อกี้ผมดูนะมีคนเชียร์เจ้านิกนะครับ ธนาคมจันตะโมกนะครับ จาก TNK Food นะครับเบอร์ 23 นะหล่อนะครับนักแข่งคนนี้ นะเดี๋ยวจะเห็นพ่อไก่ลงไปด้วยอ่ะนี่ครับนี่สาวสวยจากไว้เพราะรักรถจึงไว้ใจ นี่ฮะ ขอบคุณนะฮะนี่ฮะโอ้คุณโน้ตนะครับผู้บริหารจากไว้ที่จัดมาให้นะจ๊ะโอ้โห ผมเป็นตากล้องจะเวียนหัวเนี่ย หมุนอะไรขนาดนั้นนะฮะ ดูฮะคันแรกนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าไม่ผิดนะน่าจะดูแลโดย TTS Shop นะครับเต้เต้นะฮะดูโดยเต้เต้นะครับ อันนี้รอเขาเข้า grid start ก่อนนะครับ13 คันคันนี้นะผมบอกเลยนะ13 คันเนี่ย แรงนะ แรงเลยล่ะ รุ่นนี้นะครับเทคเปิดโลกเปลี่ยนของจริงฮะ นะครับ เด็กเปิดโลกเปลี่ยนของจริงเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีทุกคนครับโอ้โหสวัสดีกองเชียร์นะครับสวัสดีกองเชียร์ที่เข้ามาด้วยนะครับสาวๆก็เป็นครอบครัวนะฮะมากับ แฟนแข่ง แฟนเชียร์ไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ FC ใครเชียร์เข้ามาครับ FC ใคร นี่ครับเชียร์ปาโมดกุรานนะครับพี่หนุ่ยภูเก็ตคาร์ครับมีกองเชียร์เชียร์เข้ามาจากคุณโตนะฮะ วัยประวินนะครับ จ้าสวัสดีพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านนะครับ ภูเก็ตคาร์ดใครไปภูเก็ตก็ลองไปดูฮะภูเก็ตคาร์ดนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปนะครับพี่หนุ่ยนะ
อ๋อจะไปรีวิวใช่ไหม
จะไปรีวิว ชีวิตต้องปั๊บแป๊บ นะครับเชียร์ใครครับมาฮะเชียร์เข้ามาครับตอนนี้นะครับสวัสดีคนดูนะครับ700คนครับเดี๋ยวบ่าย2 โมงตรงนะครับ
หลังจากจบรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นไฮไลท์นะฮะโตโยต้าอีซูซุวันเมกเรสนั่นเองจ้ะ
บ่าย2 โมงตรง ใช่ครับเดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะครับมาแล้วครับนี่ครับหมายเลข77ครับ นักแข่งคนนี้ครับ
อนันทรตั้งเนียนาชัย
จากคาร์ดขึ้นสู่รุ่นใหญ่ครับแม่มากฝีมือจริงๆนะครับดูแลงานโดย เต้เต้นะฮะเต้เต้นะครับ เต้เต้ระยองนะครับนะฮะทีมงานเขาฮะ TT นะฮะ
GTR
TTR ใช่ไหม
อันดับ2 มาแล้วครับ
อันดับ2 ไม่ใช่ใครครับ
สิงห์เอล
สิงห์เอลคนนี้ครับ
หทัยชัยวันเราจะดูหน้าอันนี้
นะครับพี่ออฟหทัยชัยวันครับนี่ครับพี่ออฟหทัยชัยวันอาจารย์ของหลายๆคนนะครับ สวัสดีครับพี่ออฟนี่ครับ
ยิ้มหวานยิ้มหวานสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นะครับเรียกว่าใครไม่รู้จักพี่ออฟในสนามแข่งนี้แปลก <laughs> นะครับ ไล่เรียงกันมาครับ
มาดูอันดับที่ 3 เป็น Civic FD M&M
ในอันดับที่ 3 นี่ แม่ นี่ครับหมายเลข92ครับไม่ใช่ใครครับ
ชัยยะม่วงงาม
นี่ครับ
หมัด ECU
มัด ECU นะครับสวัสดีครับพี่มัด สู้ๆครับพี่ นะครับ M&M นะครับ M&M
ดูอันดับต่อมาครับนี่ ซีฟู้ดครับอาหารซีฟู้ดต้องยกให้
ใครครับ
คนนี้นะครับหมายเลข 23ครับธนาคม
นี่ฮะ คุณพ่อไก่
จันตโมก
นะคุณพ่อยืนดูอยู่นะนี่คุณลูกครับนี่ครับนี่ครับเจ้านิกครับธนาคมจันทโมกครับนี่คุณ
อันนี้คุณลูกคุณลูกคุณลูก
ลูกนี่คุณพ่อยืนอยู่นี่สวัสดีครับพ่อไก่สวัสดีครับนี่
TNK Food ใช่ สั่งอาหารทะเลสดๆนะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ พ่อคันลูกคัน ทำไมไม่เก่า <laughs> คือคุณพ่อเขาแข่งคันหนึ่ง
<laughs> แยกแล้วเขาแยกแล้วแยกรถกันแล้ว
ใช่คุณลูกเขาแข่งคันหนึ่งนะครับดีฮะ คุณพ่อสนับสนุนอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวพี่โมจะสนับสนุนเตชิกมอเตอร์สปอร์ต
ใช่จะเอาบ้างจะเอาบ้าง
นะ
หมายเลข70คันนี้ฮะ
ใครครับพี่โม
พีรวัตรตะวันธง
โอ้โหนี่แหละครับพีรวัตรตะวันธงนะครับ หมายเลข70นะครับ อยู่กิจสตาร์ทที่ไหร่โอเค
กิจสตาร์ที่5
นี่ครับ
หมายเลข17กันบ้างครับ
ใครครับ
อูค่าอูน้ำครับพี่ตีครับณัฐสันอาสวะเสว
นี่ครับปีตีครับนี่ณัฐสันอัศวะเสวีอู่ข้าวอู่น้ำนะฮะ
นี่ ครับเป็นหมูกระทะใหญ่ร้านดังเลยนะฮะ
นะฮะ หมูนี่เป็นหมูเลยนะฮะ
แล้วก็มีซีฟู้ดด้วย
ปูนี่เป็นปูเลยนะฮะ
ใช่
กุ้งนี่เป็นกุ้งเลยนะฮะ
ก้งจะเป็นจุ้งก็ไม่ได้นะ
ผักบุ้งเป็นผักบุ้งเลยุนะ นี่ครับนี
หมายเลข 40ครับกาลือวัฒนา
่ครับพี่การนะคนนี้บอกเลยครับคุณผู้ชมจับตาดูเขาให้ดี
เขา คนนั้นชื่อการเคยดูไหม
โอ้โหหนังเก่ามาก90นี่พี่การคนนี้มากฝีมือมากครับเดี๋ยวดูพี่การเขาขับนะเมื่อวานเหมือนรถแกมีปัญหาไปนะเพราะแกใช้หลายรุ่นเนาะมีคนขับ 2คน
<laughs> ครับ ใช่มีคนขับใช่
ใช่ไหมครับ พี่การนี่ขับโอ้โหสนุกเลยอะนะครับ
มาหมายเลข69โวโทนิกฮะ
โบโทนิกครับ
ณัฐภพแก้วกาญจนาเศรษฐ์
โอ้โหสวัสดีครับณัฐภพ นี่หมวกก็หล่อคนก็หล่อ โวโทนิกอะ
ใช่ ที่คุณอ่านเป็น <laughs> พานาโซนิก
มันไม่เห็นไง
เอเนโซนิก
มันเห็นอะไรโซนิกโซนิกก็แม่งพนาก่อนนะ นะฮะ
มาดูครับจะจิ้มได้อีกไหมจิ้มได้อีกไหม
เที่ยงแล้วฮะ เที่ยงแล้วฮะ
จ้ะ
เที่ยงแล้วฮะ
12:00
เที่ยงแล้วยังไงฮะจะบ่ายแล้วฮะ
อ๋อ
กล่องข้าวอยู่ไหนฮะ
หยอกหยอก
หิวจริงไม่หยอกหิวจริง
เอาละ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย อ้าวเชียร์ใครครับทักทายเข้ามาครับนี่ครับคุณต้นระชัดนะครับบอกว่าเชียร์พี่หมัด ECU 92 ครับ น้องฝ้ายกำลังเข้าชมมาสวัสดีน้องฝ้ายสวัสดีน้องฝ้ายก็ต้องเชียร์ข้างหลังนะ รู้สึกเขาจะอยู่ข้างหลังก็มีนันทวัฒน์แสงชัยทวี
อ๋อกวนเขากวนเขา
มงคลคำสูงเจ้าเอกนะครับโสพลภูมิรินทร์ปาโมดโกลาน
ประสงค์กับชนะ
ปาสงไกรชนะครับกล้องมันไปไม่ถึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยรถละ
ครับ ใช่เดี๋ยวกล้องกลับมูฟกลับมาไม่ทัน
นะครับ เดี๋ยวก็กลับไม่ทันจะโดนรถชนตายขาขาดแล้วก่อนนะฮะ
ป้าย1 นาที
มาเฮ้ยโอ้โหเข้าใกล้แฟนผมอย่างนี้ได้ไงตากล้อง
สาวสาวจากนิโตะนะ
โอ้โห
ต้องบอกว่าวันนี้หัวเรือใหญ่จากนิโตะ Racing Performance มาเองเลยนะฮะ
ดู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 เธอทำ
ทำอะไรไม่ทันได้มอง
โอ้โหเอากล้องไปใกล้ๆไง
อ๋อ
ผมก็เป็นห่วงไง มันต้องโควิดเลสนะ หยอกล้อไปครับตากล้องของเราอารมณ์ดีทุกคนนะฮะถ่ายไปแม่งยืนหัวเราะไป กลางแดดยืนหัวเราะเนี่ย เป็นบ้าฮะ
เสียงช้างร้อง
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเหรอเดี๋ยว
เสียงแต่ในสนามโหเสียงหาย นี่ครับหมายเลข15ครับไม่ใช่ฮะ15 วินาทีครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับป้าย15อ๋อโรต้าโดยโรต้าเน่งอ๋อ
อ๋อนี่ครับ รอแม็กจากโรต้าที่บอกว่าชุดดำๆเอ้ยส่งเข้าประกวดเลยนะฮะ
ใช่ โดย
จาก KPS Accessory นะฮะ
ใช่ครับ ครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ไปครับ Formation Lab ครับ8รอบสนามครับคุณผู้ชมดูครับ เมื่อวานมันมากอะรุ่นเนี้ยอย่างมันอะ ใครเชียร์ใครครับมาครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
ใครที่ดูอยู่นะแล้วถือมือถือถือดีๆนะเดี๋ยวไม่ใช่ดูมาแล้วแบบโอ้โห
ใช่ฮะ จริงฮะ
มือไม้อ่อนโทรศัพท์ร่วง
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นมาแชลควงธงไหมฮะ เรียนลำมาฮะกระบี่กระบอง <laughs> เขาบอกว่าตีธงเนี่ยตียังไงก็ได้ไม่จริงนะผมเห็นมาแชลที่เราเนี่ยนะ
เขาฝึกข้อมืออย่างดีนะโอ้โห
ใช่เขาฝึกข้อมือนะพวกนี้ใช้ข้อมือเก่งนะวันๆไม่ทำอะไรเข้าห้องน้ำใช้ข้อมือตลอดเลย
เฮ้ย
มันฝึกข้อมือไง
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
ล่ะ บ้าผมหยอกหยอกหยอก นี่ครับพี่หมัดสู้สู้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 โอ้โหเยอะอย่างนี้พิมพ์ขยันพิมพ์จริงนี่ถ้าเป็นคิดตังเนี่ยไม่กล้าพิมพ์มาเยอะขนาดนี้หรอกถ้านาทีละสายเหมือนสมัยก่อนอะ SMS เข้ามานะคะนู่นนี่นั่น 3 บาท
อีซูซุวันแม็กเลสนะฮะเตรียมตัวไปติดทรานสปอนเดอร์ได้เลยนะอีซูซุวันแม็กเลสทุกคันนะฮะไปติดทรานสปอนเดอร์ท่านจะทำการแข่งขันต่อจากรุ่น Open King นี้นะฮะ
เอาแล้วครับใกล้แล้วครับเดี๋ยวจะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดในรุ่นนี้ด้วย นักแข่งอย่างแอนดรูโครนินนะครับพี่พีทธนพลทองเจือในทอมนิรุตสุจริตนะครับ
รวมไปถึงนักแข่งหัวแถวระดับประเทศนะฮะเจ้าของร้านยางเท่าแก่ร้านยางโอ้โห
โอ้โหหัวแถวเยอะๆแล้วครับ ใช่ สัญญาพลเยี่ยมนะครับใครอีกอะ
เจอยาเจ้าอ้นประกรณ์ธรรมโช
โอนบักออนใช่ไหมครับ
ตินะ วลิตอ่อนระยับ
วลิตอรยับโอ้โหเยอะครับ ผมเรียกชื่อไม่หมดจะขออภัยนะครับเดี๋ยวดูรายชื่อเยอะจริงๆฮะ
ครับ
นี่ครับดูฮะดูการคุมเกมนะนี่ครับหมายเลข77ครับ คุมเกมการออกสตาร์ทนะครับ TTR Shop นะฮะ ผมว่าพี่ออฟชูดแน่ๆ
ไม่รู้ต้องดูแต่หัวแถวอนันทรตั้งเนนชัยนี่เขาโอเคหนึ่งนะคือเป็นเครื่องแคมเดียวนะคันข้างหน้า
ไม่ธรรมดานะ ใช่ คันหน้าแคมเดี่ยวพี่ออฟแคมคู่
แล้ว ใช่แล้ว 4-5 คันที่ตามมาเนี่ยเป็นโอเค2แคมคู่
คือ
ก็เป็นเครื่อง B16
ใช่
B20 อะไรกันหมดเลยนะ คันข้างหน้านี่แคมเดียวนะฮะ
แคมเดี่ยวเนี่ย
เป็น1 overall
นำออในฝูงแคมคู่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ วัดกันที่แคม
ครับ
นะครับแต่ขับโหดมากบอกเลยอนันทรเนี่ย นะฮะ เขามาลงหลายสนามแล้วจนเขาขึ้นมาอยู่หัวแถวได้เนี่ยครับพัฒนาฝีมือได้ดีมากครับต้องชมทีมสวิตเขาด้วยนะคำเครื่องขึ้นมาได้อึดมากนะครับ
ใช่ อ่าฮะ ใช่
เพราะการขับในสนามเนี่ย โอ้โหนี่เขาดึงช้าเลยนะ เฮ้ย ทำ
ต้องการความชัวร์ความชัวร์
นี่ไง ไม่ใช่คือคุมเกมโดย1กับ2นี่เขาดึงช้านี่
อ่าฮะ
กะว่าพอขึ้นไฟแดงเข้าหัวแถวนะ
อ่า
คงชูดน่าดู เทคเปิดโลกเปลี่ยน มาดูครับ หัวขบวนเข้าสู่ทางตรงครับ ลุ้นพร้อมกันครับ ไฟแดงดับลงครับเอาแล้วครับตอนนี้ครับเห็นไหมครับแคมเดียวแคมเดียวโดนแคมคู่ก่อนเลย
ในรุ่นของ Open King นะฮะมาเราเรียนสตาร์ทผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้โห
ออพไทยชัยวันขึ้นมาอยู่อันดับที่1ครับตามด้วยหมัดอิซิยูชัยยาม่วงงาม
ก็ตามไปด้วยนิกครับ
อนันทรตั้งเนียนชัยนี่ร่วงไป
หล่นไปเรื่อยๆฮะ
อันดับ3ครับเจ้านี้ครับธนาคมจันตโมก TNK Food
ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูครับเดี๋ยว
อันดับ 4น่าจะเป็นณัฐสรรอัศวเสวีหรือเปล่าอู่ข้าวอู่น้ำนะฮะ
ดู ครับ ไล่กันมาครับไล่กันมาก่อนนี่ครับอันดับหนึ่งครับนี่ครับพี่ออฟหทัยชัยวันครับหมายเลข46ครับตามด้วยหมายเลข92ครับ ชัยยะม่วงงามนะนี่โห
อันดับ3เจ้านิกแน่นอนแล้วฮะ
นี่ฮะแล้วกลุ่มหลังครับ
โสพลภูมิรินทร์นะมงคลคำสูงนะฮะประสงค์ไกรชนะ
สมมุลิน ใช่ผสมชัยชนะปราโมทโกลา เนี่ยฮะพี่น้องชาวภูเก็ตอยู่กลุ่มหลังนะฮะ ดูครับดูอาจารย์ขับครับ
นี
ดูอาจารย์ขับครับ
่ ระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับเนี่ยหัวแถวนี่อาจารย์ทั้งนั้นครับนี่ครับ M&M Racing ครับ NMN นี่ก็อยู่ในของ กลุ่มเดียวกับปาโบโกลานนะครับ
ใช่
อ้าวมีรถเหมือนรถช้าไปนะฮะน่าจะเป็นของอนันทรหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวมาดูฮะ เอาละครับ วิ่งเกินนะฮะในรอบแรกนะฮะเอาพาทาชัยวัน1 นาที 17นะฮะ ค่อยๆใจเย็นๆ
แน่นอนแล้วครับพี่โมครับอนันทรรถน่าจะมีปัญหาครับตกลงไประดับ7และระดับ11แล้วฮะ
ล่วงใช่ไหม ครับ
จากผู้นำนะฮะเจ้าแคมเดียวฮะ
แคม
โดนแคมคู่ลุมตีหัวแตกเลยฮะ
<laughs>
นี่ครับหมัดครับหมัด ECU ครับใครที่เชียร์หมัด ECU ครับมาเลยครับ
เอาละฮะถ้าออฟพาทาชัยวันจู่หัวแล้วเปิดขึ้นนำอย่างนี้นะฮะ ใครที่จะตามเขาก็ต้องนิดนึงนะใช้ความสามารถแล้วต้องโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยควันขาวครับควันขาวชัยยาม่วงงามครับ
เอา ยังไงครับ เครื่องมีปัญหาครับ เครื่องมีปัญหาไปแล้วครับโอ้โหควันเต็มรถเลยครับ
มา ECU อันดับ2นะครับว่าเราไปคันนี้ครับอันดับ2น่าจะเป็นของเจ้านิก TNK ฟูดคันนี้ครับ อันดับ3ก็ต้องเป็นของณัฐสรรอัศวเสวีอุคาอุน้ำเนี่ยนะฮะ
โอ้โหแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวครับมีปัญหาไปแล้วครับเครื่องยนต์ครับ
อันดับ4จะเป็นการลือวัฒนาหรือเปล่า
เป็นใครครับ แน่นอนครับการลือวัฒนาครับรถเหลืองๆนั้น นะครับนั่นนะฮะโผล่หัวมาแล้ว
โอ้มาแล้วครับเขาคนนั้นชื่อการมาแล้วฮะอันดับที่4
เอามาดูตรงนี้ก่อนครับโอ้โหนี่กลุ่มหลังครับนี่ครับปาโมดโกลานนี่แหละครับกับสนุกกี้ครับ88ครับแล้วโสพลภูมิลินครับ G7 ครับนี่ครับ
แล้ว
กลุ่มนี้ครับ
โอ้ยกลุ่มนี้มันครับเอาแล้วครับเปิดลายอย่างนี้ครับ
นี่ก็มันครับ นี่ครับปาโมดโกลานครับพี่น้องชาวภูเก็ตครับมาดูครับหมายเลข95ครับตามด้วยสนุกกี้เซฟมีครับบัมเลอร์และซิงทีมครับ
แล้วก็ G7 แบตเตอรี่โสพลบุญบรินทร์นะฮะที่เรียกว่าดีกรีเขาก็
โอ้โห ขยับ
พอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ไม่ธรรมดาเอาแล้วครับเจ้าสนุกกี้ครับสนุกกี้ผู้น่ารักครับวันนี้จะน่ารักหรือเปล่าครับทำตัวอย่างนี้น่ารักไหมน่ารักไหม
เดี๋ยวคู่จุ่มตีคู่จุ่มจะตี
สนุกกี้เซฟเข้ามาครับ ดูครับนี่ครับปาโมโกลานครับกลุ่มนี้ครับหมายเลข95ครับพี่น้องชาวภูเก็ตครับเชียร์กันต่อไปครับเชียร์กันต่อไปครับหมายเลข88ไล่กดดันอยู่ครับ อันนี้นี่ขึ้นมาอยู่อันดับ6 7 8ครับพี่โม
ความน่ารักของสนุกกี้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ
มันน่ารักข้างนอกครับในสนามมันไม่น่ารักครับมันเหมือนจะขึ้นแล้วครับสนุกกี้ครับเขาเหมือนจะขึ้นครับแต่ยังขึ้นไม่ได้ครับปาโมโกลานปิดลายไว้ได้ครับ
เพียบครับเพียบครับตอนนี้
นี่ครับ battle ระหว่าง5 6 7ครับ
เรามาดูคลาสกันนิดนึงนะเจ้าสนุกกี้นี่อยู่โอเค1นะฮะ
โอ้โห แคมเดียว
ใช่
โอ้ยเขาแคมเดียวหมดเลย โอ้โห
ถูก
แคมเดียวหมดเลยครับ แก๊งนี้เขาแคมเดียวหมดเลยครับ โอ้โหแล้วนุกกี้ไม่น่ารักแล้วครับ
ไม่มัน
ไม่น่ารักสำหรับปาโมโกลาครับสนุกกี้ขึ้นมาจนได้ครับเอาแล้วครับแล้ว G7 ครับ G7 ก็จะขึ้นปาโมโกลานอีกคนนึงครับเอายังไงฮะยังไงครับพี่โม
ที่จะเอาตั้ง ยังไงโอ้ตอนนี้เจ้าสนุกกี้นะฮะ
ไม่น่ารักแล้วฮะอย่างนี้
ไม่แล้วครับสวมบทเป็นครูโหดแล้วนะฮะ
โอ้โหมันดุจริงๆครับแหมสนามนี้ครับนายสนุกกี้นะครับประสงค์ไกรชนะครับพี่น้องชาวนครปฐมนะครับเชียร์เขามาครับ
ตอนนี้ประสงค์ เอาเดี๋ยวมาดูว่าประสงค์การชนะนะจะเข้าไปใกล้พีรวัตรตะวันธงได้แค่ไหน
แต่ตอนนี้ครับ NMN นะครับปาโมดโกรานครับจะโดนหมายเลข36ครับ G7 ครับโสพลภูมิรินทร์ครับโสพลภูมิรินทร์กดดันเข้ามาครับใช้อารมณ์นี้ครับ 100R ครับดูดตูดเข้ามาครับพี่โมครับ โอ้โห
ดูด
พยายามออกมาครับแหม 100R เนี่ยผมบอกแล้วความเร็วมันสูงมากครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
อ้าวเจ้านิกครับเจ้านิกหลุดออกไปเองครับอันดับ2หลุดออกไปครับน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับ
เจ้านิก อันดับ 2
TNK Food ครับหมายเลข23ครับ
ก็เท่ากับว่าณัฐสารอัศวะเสวีตอนนี้อันดับ2นะฮะ อันดับ3ก็ต้องเป็นเจ้าการหรือวัฒนา
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมครับแหมมันจริงๆครับในรุ่นนี้ฮะ8รอบเหลือนี่เอาไปหลายละครึ่งทางแล้วครับนี่อ้าวยังอยู่ครับหมายเลข77นึกว่าหายไปไหนครับ นี่ครับหมายเลข77ครับยังอยู่ครับอนันทรนะครับ เหมือนตอนนั้นรถมีปัญหาไปพักหนึ่งครับ นี่ก็อนันทรนะครับแต่อยู่คนละรอบกันไปครับการกำลังจะไล่แซงขึ้นมาครับ นะครับเพราะการเนี่ยเขาอยู่3อนะครับออดัสเนี่ยฮะ
<laughs>
โอ้โห อนันทร นายนี่ รถมีปัญหานี่ มาเจอพี่การพอดีฮะ พี่การ
วิ่งกันคนละรอบก็ต้องเดี๋ยวต้องเปิดหน่อย
ก็เดี๋ยวรอดูกันไปครับ แม่ น่าเสียดายนะ
เสียดายนะรถของชัยยะม่วงงามนะ
รถพี่หมัด ECU ไม่น่ามีปัญหาครับแหม่รอบเลือกแรกเลยขึ้นมาดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ฮะเวลาของผู้นำฮะอาไทยชัยวันครับ 1.11 ครับเอามาดูคู่นี้ครับเรียบร้อยไหมจะแซงได้ไหมบัตรโอ้โหปาโมดโกลาโดนแล้วครับนี่ครับแบตเตอรี่ G7 ครับ โอ้โหแซงขึ้นมาจนได้ครับหมายเลข36ครับเป็นอันดับ ที่6อฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับ6อครับตอนนี้ปาโมดโกลานครับพี่หนุ่ยลงหล่นลงไปครับ
<laughs>
โอ้โหสละลิ้นหน้ากันไปเลยทีเดียวนะฮะหมายเลข36ครับ แหลกเลย <laughs> โดน S2 เข้าไปครับ ตอนนี้ครับผู้นำนะครับยังเป็นของอาไทยชัยวันด้วย1นาที 11 ครับ
แต่ตอนนี้กล้องยังไม่จับนะหาพี่ออฟไม่เจอแล้วอ๋อนึกว่าขับเร็วจัดนะฮะ
เดี๋ยวนี่มาไงพี่ก็พี่ออ ฟก็เร็วจีเลยฮะ1นาที11ครับผู้ตามนะครับ1นาที12ครับ ณัฐสรรอัศวะเสวีนะครับอันดับ3เป็นของการลือวัฒนาครับด้วย1นาที12ครับ อันดับ4ครับพีรวัตรตะวันธงนะครับ
วันทรง อันดับ5ประสงค์ผู้น่ารัก
อ้าวเฮ้ย สนุกกี้ขึ้นมาอันดับ5แล้วเหรอ
ใช่
นี่ครับหมายเลข17ครับ หมายเลข 17 นี่คืออันดับ2 overall ครับด้วยเวลา 1.12 OK 2 ครับ เอาละครับและนี่ครับ ที่เขาไล่ 77 นี่ 77 เขาไม่ได้มีส่วนร่วมนะฮะ
<laughs>
แต่ว่าเป็นอยู่ใน racing line เขา
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่ครับการลือวัฒนาครับโดนบี้โดนหมายเลข 707
เฮ้ยฝากระโปรงหมายเลข 70 กระพือนะ
มันอาจจะไปชนอะไรมาใช่เมื่อกี้นะครับนี่ครับ battle ครับการลือวัฒนาครับอันดับ3อกับอันดับ4ครับ
สี่
มาดูครับ นี่ครับการลือวัฒนาการลือวัฒนาเปิดอย่างนี้ครับเอายังไงครับโอ้โหปิดได้ไหมเข้าลึกกว่าไหม
เอ้ย เปิดลายนี้ก็โด ปีละวัฒน์ครับปีละรักษาไว้ก่อนเอา
นี่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังขึ้นไม่ได้ครับการลือวัฒนาเก่าครับ เอลและออดาร์ฮะเพราะพี่การใส่ยาใส่ผมฮะ
ช่วง แรกๆที่การวัฒนากลับคืนสังเวียนการแข่งขันนี่ก็คือแต่มาลงในรุ่น
โอ้โห
C ก่อน
ใช่ครับลื้อฟื้นลื้อฟื้นลื้อฟื้นนะฮะ
แล้วตอนหลังก็ขยับละใช่ อันนี้มีความมั่นใจฝีมือกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็มารุ่น
มั่นใจมากขึ้นนะ ครับ
Open King เลยนะฮะ
จริงๆพี่การนี่เขาเป็นนักแข่งเก่ามากฝีมือครับหมายเลข40อันนี้ครับ BMS ฮะหมายเลข17ครับ อู่ข้าวอู่น้ำใครเอ่ย
รัฐสารอัศวเสวี
ครับอันดับ2อนะครับแล้วหมายเลข77เนี่ยอนันทรเนี่ยเหมือนรถเขามีปัญหาในช่วงแรกครับ
อ่าฮะ
ก็เลยมาไล่
ขอร่วมซีนนิดนึง
รวบหน่อยรวบหน่อย
<laughs> ร่วมซีน
ไปด้วยพี่ผมขอสนุกด้วยคนนะครับทั้งที่ตอนนี้คือจริงๆอนันทรเนี่ยอยู่ในอันดับ9 overall เพราะว่ารถเขามีปัญหา
อ่า ฮะ
ไม่เป็นไรครับนี่ฮะไทยชัยวัฒน์ครับ6รอบสนามแล้วเดี๋ยวน่าจะรอบสุดท้ายแล้ว
เอาละ ผ่านไปแล้ว 6เข้าสู่รอบที่ 7
last lap ครับ พี่ออฟหทัยชัยวัน คุณผู้ชมอย่าไปไหนครับรุ่นหน้าฮะไฮไลท์ครับโตโยอิสุ One Make Race รอคุณอยู่นะครับ สวัสดีคนดู 1,300 คนด้วยนะครับที่ดูใน live streaming ตอนนี้นะครับเดี๋ยวบ่าย
จ้า
2 โมงตรงครับทางช่อง New 18ครับเปิดดูได้เลย
เอาละฮะตอนนี้นะรอบสุดท้ายของออฟไทยชัยวันนะฮะ
ครับผม
กับรถตัวเก่งของเขาสิงห์เอลนะฮะ
โอ้โหนำห่างๆฮะนำห่างๆฮะพี่ออฟนำยาวอ้าวเหมือน มาหมายเลข17ก็เข้ามาครับหมายเลข17ก็มาครับนันทศักดิ์อัศวเสวีครับ โอ้โห เฮียเกาบอกว่ายืนดูอยู่ตรงนี้ถึงก็ลุ้นเลยฮะสวัสดีเฮียเกาครับโอ้โห เอาแล้วครับมาสู่รอบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมดูครับนี่ครับอันดับที่2ครับ17ครับ17ครับอู่ข้าวอู่น้ำครับ อู่ข้าวอู่น้ำครับ
เฮ้ยเข้ามาใกล้ออฟไทยชัยวันนะ
เฮ้ยเข้ามาชิดครับแต่ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับพี่ออฟเขาเฮ้ยอ๋อเขาเยอะไม่ยังไงก็ยังนำอยู่ครับอาไทยชวันนะนี่ฮะ
ผู้นำก็คือผู้นำ <laughs> จะห่างกัน
อาจารย์น่ะ เขาผ่อนนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นครับ70ครับพีรวัตรตะวันธงแสงการลือวัฒนาในรอบสุดท้ายขึ้นมาครับไม่น่าเชื่อครับพี่การลือวัฒนาโดนแซงครับ
ในช่วงโค้งสุดท้ายด้วยนะ
โอ้โห โค้งสุดท้ายครับ
อันดับที่1ครับออฟไทยชัยวันสิงห์เอลอันดับที่2นะฮะ
17 ครับนัทศักดิ์อัศวเสวีครับ
ครับอันดับที่3ครับธีรวัฒน์ตะวันทลง
ธีรวัฒน์ อันดับ 4 การลือวัฒนาครับอันดับ 5ใครครับ
อันดับที่5 ประสงค์ไกรชนะ
สนุกกี้ผู้ไม่น่ารักครับ แซงเข้าบ้านชบอเขาขึ้นมาฮะนี่ฮะอันดับที่ 5 ครับ 88 ครับจากบัมเลอร์เรซซิ่งทีม และ อันดับต่อไปครับ
อันดับที่6นะ
โสพลภูมิลิน
โสพลภูมิรินทร์
โอ้โหมันครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโฉมหน้าครับ The Winner ครับหทัยชัยวันครับ โอ้โหเรียกได้ว่ามันตั้งแต่นี้แล้วครับเดี๋ยวเรามีความมันในรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเรายังผ่านไปทั้งหมด11รุ่นนะครับ
โอ้โห11 รุ่นนี่ตะกี้รุ่นเมื่อสักครู่นี้คุณใช้เสียงมากเลย save ไว้หน่อย save ไว้หน่อย
เดี๋ยวโอ้ โห ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าผมเสียงไม่ค่อยมีนะขออภัยครับผมมันจริง
แต่ด้วยความสนุกความมันจริงๆต้องยอมรับรุ่นนี้โอ้โห
สนุกจริงสนุกจริงครับพี่โม
รถเองก็เสียงดัง
เสียดาย นะ
คนพากย์เองก็เสียงดัง
TNK นะเจ้านิกนะเสียดายครับแล้วก็พี่หมัดนะฮะไม่เป็นไรครับยังมีรุ่นอื่นอยู่เดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆในรุ่นนี้ครับกลับมาชมกันต่อครับ